ย่องย่องฮะย่องย่องนี่นะฮะ พรานนะพรานตัวจริง <laughs> ย่องนี่ใช่ว่ามันจะนั่นนะครับจับไม่ได้นะเพราะว่าดูเลยครับไม้ไผ่ผมมาลงเยอะอยู่ เมื่อคืนนี้ก็ดูดตั้งแต่เมื่อวานฮะเนี่ยบ่อเนี่ย วันนี้ก็มาดูอีกรอบนึง ว่าเมื่อคืน เนื่องจากว่าเราเรียนรู้เครื่องมาน้อยนะฮะ วันนี้ก็เริ่มนั่นขึ้นแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ้าวช้างเล่นน้ำครับพี่น้องครับช้างเล่นน้ำครับโอ้โห ดูช้างสองตัวเขาเล่นน้ำครับโอ้โห อิ่มหนำสำราญแล้วนะ ไม่ปลาอะไรออกมา ทีนี้ก็แป๊บเดียวครับเนี่ยไม่ถึงชั่วโมงหรอกเดี๋ยวน้ำก็หมดนะฮะ เพราะว่า แต่ว่าเครื่องก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่หรอกเครื่อง รุ่นน้อยนะฮะ ไม่เยอะเท่าไหร่กินน้ำไม่เยอะชั่วโมงหนึ่งก็ได้ไม่กี่ลิตรเท่าไหร่ แต่ถ้ามีเครื่องใหญ่ๆนะลงเนี่ย เดี๋ยวผม เก็บตังค์ก่อนฮะ ซื้อเครื่องใหญ่ๆมา บ่อบนดูดแล้วครับบ่อนี้ดูดเรียบร้อยแล้ว เมื่อวานก็ดูดน้ำน้นลงนี่นะฮะแล้วก็ดูดนี่ขึ้นไปโน่นนะ แล้วก็อันนี้ก็ดูดนี่ลงบ่อนี่ด้วยนะฮะก็ไม่เป็นไร สบายใจ บ่อนี้ปลาใหญ่นะบ่อนี้ปลาใหญ่ปลาใหญ่มาก เรียกว่า ควายเล่นน้ำนะ <laughs> ปลาใหญ่ไม่ใหญ่ <coughs> เครื่องฮอนด้านะฮอนด้า ดูดไม่แรงเท่าไหร่ครับไม่ได้เร่งสุดนะ นี่นะครับปลาลูกคอกผมจะพามาดูปลาลูกคอกปลาลูกคอก นะครับ นี่คือปลาลูกคอกครับปลาช่อนนั่นแหละครับ มันกำลังเลี้ยงลูกครับเนี่ย เยอะมาก และดุด้วยนะฮะ แต่วันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกัน ผมจะล้างบ่อนะ ล้างให้หมดเลย จริงๆอ่ะมันต้องหา ยางในรถครับรองครับเพื่อที่จะรักษาระดับให้มันได้ แต่วันนี้ไม่ได้ เจอปะนะ ฮะ มันลบเลยล่ะ เดี๋ยวเราเลาะดูก่อนนะฮะ ตอนนี้น้ำก็ยังดูดได้เรื่อยๆอยู่ ก็โอเค เมื่อวานนี้ดูดตรงนี้ครับ ซึ่งมันไม่เพียงพอฮะ ผมว่ายางเนี่ยใช้ยางนี้มาด้วยนะ เมื่อวานดูดตรงนี้มันไม่พอครับ น้ำฝั่งนี้หมด แต่ฝั่งนู้นไม่หมดฮะ ก็เลยย้ายไปฝั่งนู้น ก็บ่อไม่ได้บ่อลึกอะไรถ้าบ่อไร่นานี่แหละ เป็นไร่นานะ ไร่นาเหมือนกันนะ ก็แค่ยกคันขึ้นมา ตอนนี้ก็น่าจะมี ดูนะครับนะ ถนนนะฮะนะ ที่รถวิ่งอยู่นะ ถนนสูงมาก เป็น <laughs> ได้ไหม <laughs> ไม่ได้หรอก ขนาดน้ำแห้งเลยนะเนี่ย นี่แหละครับ คือการเรียนรู้ครับ เรียนรู้ว่าจะจับปลายังไงนะ แต่ผมมีวิธีนะ ที่มันต้องง่ายๆกว่านั้นนะ เราไม่ต้องยุ่งยากนะฮะ ได้ปะ ได้แล้ว เนี่ย โอ้ ปลาตะเพียนนี่หว่า ปลาตะเพียนเริ่มเลย เอาแช่น้ำก่อน เพราะว่าน้ำเริ่มแห้งแล้ว เริ่มจับได้ง่ายแล้ว มัดปากถุงเลยเด้อ มัดปากถุงแล้วห้อยไว้โน่นน่ะ ห้อยไว้โน่นก็ได้นะ ม่อนน่ะ เออ การเรียนรู้นะ ห้อยไว้เด้อ ห้อยน่ะ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแห้งแล้วนะฮะ เริ่มจับได้แล้ว มันต้องมีอีกด้วยนะ ม่อน เคิงอยู่หุ่นนะ เคิง
ปลาน้อย ปลาน้อย
บ่ บ่น้อยเด้อนะ ไปว่าน้อยนะ เนี่ยผมทำคันใหม่ฮะ ยกคันเลี้ยงปลาแบบเอาไว้กินในครอบครัวครับ ปลาตายครับเมื่อวานดูลอยเอ้งเม้งอยู่ ไม่เป็นไรครับ มันเป็นน้ำแบบระบบ อันนี้ครับ มอนเนี่ย เนี่ยครับ ลอยดุยดุยดุยอยู่ครับ อันนี้ใหญ่ครับ ใหญ่ นั่นน่ะ เนี่ยนะปลายไม้นะ เอานี่ใหญ่แล้วเนาะนี่เอานี่ เอาบ่ นั่นน่ะปลายไม้น่ะเห็นป่ะน่ะ <laughs> ได้ป่ะน่ะ <laughs> ครับมีการเรียนรู้ครับเรียนรู้ที่จะทำครับ ถ้าเราไม่มีการเรียนรู้ไม่รู้หรอกครับว่าเป็นไง เด็กมันต้องมีการเรียนรู้ เรียนรู้แล้วเขาก็รู้แล้วว่าทำยังไง มีวิธีหายังไงวิธีเลี้ยงวิธี ดำเนินชีวิตยังไงครับพอโตขึ้นแล้วเขาก็จะ ใช้ชีวิตแบบ คนที่มีตรรกะในการใช้ชีวิตนะ คิดก่อนทำอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่า ผมสั่งสอนลูกผมไม่ได้สอนแบบจ้ำจี้จ้ำไชมากมายนะ ปลาน้อยบ่ไม่มันเข้าอันนี้เหรอเข้าลืบนะ สอนแบบให้ทำให้เรียนรู้นะ ง่ายๆไม่ต้องไป เคร่งเครียด กับชีวิตมาก เคร่งมากแล้วก็ เด็กมันเสีย ครับ เสียผู้เสียคน บางสิ่งบางอย่างเรารู้เราก็ปล่อย ให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองบ้างบางสิ่งบางอย่างนะ นี่ครับ อันนี้ต้นยางนานะยางนา1 2 3นะแล้วข้างในนี่ก็ 4-5 ต้นนะ ตรงนี้ก็มีนะอันนี้ก็เป็นพวกหมากพวกอะไรนะอันนี้ที่ มะพร้าวอะไรก็ปลูกนะตอนนี้ก็มีถมที่ตรงนี้แล้วก็ปลูก อีกาครับอีกา ตอนนี้อีกา เยอะมาก มาหากินไก่นะฮะ ยางนาก็มีตรงนี้ก็มีนะ ได้ปะโอ้โห จักตัวนะ สองตัวนะ ตัวนั้นเหรอ
อ๋อ
บ่แม่นหรอมั้งคนละตัวมั้งน่ะ
แน่นอนตัวนั้น
ฮะ
ถ้ามันไปละ
อ๋อปลาตะเพียน ไซส์ปลาตะเพียนนะประมาณ นี้ประมาณนี้ เล็กๆน้อยๆไม่มีมากมายเลยล่ะ ครับ
ตายได้ก็บ่จักว่ะ
ยัง โดนน้ำมาตายง่ายหรอกตะเพียน ปลาตะเพียนแข็ง ก้างมันเยอะ